คืออย่างน้อยเนี่ยวิ่ง run นี้ให้ดีที่สุด แล้วอย่างที่บอกไม่พัง
ใครเขาฉีดยุงในเต็นท์ไงไอ้เหี้ย
อย่างน้อยมันมีการทดลองให้ที่อ่านว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและสามารถแก้ตรงไหนได้บ้าง
ที่มัน ควันอะไรวะเออ ใช่ควันลอยเข้าไป
นี่ครับเอ็กซ์ทูเนอร์ครับ
อ๋อ มันสตาร์ททิ้งไว้อะควันก็อยู่อย่างนั้นไงใช่เหรอเออกูนึกว่าควันที่เขา
ก็เรียกว่าคันนี้นี่ร่วมกันสร้างหลายคนเลย
ก็ถือว่าไอ้อ้วน
burn แล้วลอยเข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่
มันตัดราคาที่ออกก็ต้องมาใส่ตัวนี้ด้วย
เติมมันต้องลุกหนาดูเลย
ตอนแรกคนบอกว่า
เอาตะลุกเหี้ยอะไรสัตว์
คิดว่าจะเป็น RB หรือเป็น K แต่ก็บอกว่าเอาลอง RB ก่อน
ไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลยเติมมันต้องลุกเยอะไปวะ
เพราะว่าทาง K เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างของรถ
ก็เห็นตอนแรกมันดับไปเลยแล้วพี่ตอนผมเดินไปซื้อข้าวมันดับไปแล้วรอบ
ยกใหญ่
หัวฉีดไม่ใช่ปัญหาครับ
นึงแล้วก็มาสตาร์ทใหม่อีกอะ
ครับ
ที่ร้านมีไพบูลย์รุด
บอส
วายไม่เดิน เรียบร้อย
จับตรงอยู่จับตรงอยู่